สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ICMac เหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาเล่นกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาเป็นกิจกรรม Booyah Day นะครับ ก็คือนี่เป็นตัวที่ผมถือเห็นไหม
Chegou a hora,
เป็นปืน AUG นะ ครับที่เข้ามาใหม่ส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวผมตัดจากตอนที่ผมสุ่มใน
solta o som.
stream มาให้ดูนะครับ เล่นยังไงเนี่ยค่ากระสุน9เพชรล็อกเป้ารับไอเทมสุดพิเศษ ไม่รู้อะกดไปเถอะ อ๋อ รู้ละมันกิจกรรมนี้นี่เอง มาทุกคนแต่ผมจะกดไปอันกลางเลย ปึ๊บ นี่แล้วมันจะเพชรจะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เหมือนเป้าไหนที่ได้ไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้ซ้ำนะครับก็คือจะเปิดไปเรื่อยๆคิดว่าน่าจะโดนล็อกอะคิดว่านะผมดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นกิจกรรมแบบ ล็อกเป้า 99นู่นแหละรอไปลุ้นกล่องสุดท้ายทีเดียวเลยครับ จะลุ้นกล่องสุดท้ายทีเดียวเลย299เพชรแล้ว กิจกรรมนี้โดนไปเท่าไหร่เนี่ย เกือบ 2,000 เกือบ 2,000นะผมว่า โอ้ย 2,000 กว่าละ นี่ไงโดนล็อกจริงๆด้วยสุดท้ายมาออกอันนี้ ถ้าตั้งแต่แรกถ้าใบแรกผมเลือกเปิดอันนี้ใช่ไหมมันก็จะได้อย่างอื่นอีกอยู่ดีแหละจริงๆรู้เลย เยี่ยมเตอะ โดนไปประมาณกี่พันเพชรนะกิจกรรมนี้ตอนแรกผมมี 9,000 9,200 9,200 โดนไป 6 7 8 9 3,000 อุ้ย 3,300 ตอนแรกมันมี 9,200 เพชรนะจำได้ตอนนี้หายไป 3,300 โอ้เยอะอยู่นั้นเนี่ยในคอลเลกชัน เหรอ เออนี่ไงอยู่นี่ นี่ได้มาแล้วครับ บวก damage 1ความแม่นยำ2 reload 1ไอ้แม่นยำที่มันบวกขึ้นมาเนี่ยโอเคเลยนะเพราะว่าปืนเนี้ยถ้าใครเล่นเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่ามันบานง่ายนะครับเป้าอ่ะเวลาเปิด scope ยิงมันยิงไม่ได้ได้ปืนนี้ถือว่า skin ตัวนี้ทำมาโอเคเลยนะมาทุกคนเรามาอยู่กันใน โหมด rank duo เหมือนเดิมนะครับตอนนี้แต้มผมจะ 4,600 บวกแล้วนะครับส่วนนั้นก็ 6,800 นะจะ 6,900 แล้วครับไป จะมา ลองปืน AUG กันนะครับ
ขั้นเทพ เว็บซื้อขายไอดีเกม บัตรเติมเกมทุกชนิด และยังมีระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมาย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th
วันนี้เรามาอยู่กับเว็บขั้นเทพกันนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มเพชรเกม Freefire กันนะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นเราต้องทำการล็อกอินกันก่อนเนาะ เมื่อเราทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถึงเวลาเรามาเติมเงินเข้าระบบเว็บขั้นเทพกันนะครับ ก็มีให้เลือก 3 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True Money เนาะ True Wallet แล้วก็ทางธนาคารนะครับ แต่ผมเนี่ยจะเลือกเป็นทาง True Wallet นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เงินก็เข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมเติมไป 100 บาทเนาะ เดี๋ยวเราไปสุ่มของรางวัลกันเลยทุกคน มาทุกคน งั้นเรามาสุ่มของรางวัลกันเลยนะครับ กดเข้าไปที่สุ่มของรางวัลเนาะผมจะเลือกเป็นเกม Freefire นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเติมเข้าไป 100 บาทนะครับ มียอดเงินคงเหลือ 100 บาทเนาะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปสุ่มเนี่ย เรามาดูกติกาก่อนก็คือมีคลิกปกติเนาะก็คือจ่าย 10 point นะครับ ส่วนแบบเพิ่มโอกาสก็คือ 15 point จะดวงดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ยังไงครับ ครั้งแรกของเรา ตึบ ตึบตึบ yes 1,800 diamond ทุกคน เอาว่าครั้งแรกมา ก็คุ้มแล้วนะครับ 1,800 นี่ถือว่าเติมไป 100 บาทนี่คุ้มแล้วจริงๆ ครั้งแรกก็คุ้มแล้วครับ ไปที่เหลือก็ อะไรก็ได้แล้วอะตอนนี้นะครับ ยังไงครับ ครั้งที่2ปึ๊บ ได้มาเท่าไหร่2 point ไม่เป็นไรครับ มาทุกคนจากนั้นให้เอาเลข PIN นะครับ ไปใส่ที่ช่องเติมเกมทั่วไปได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะสุ่มของรางวัลจากเว็บขั้นเทพเนี่ยครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วนะครับ มาทุกคนเราไปอยู่กันในหน้าเครื่องบินแล้วนะครับ ผมจะเปิดไปทางด้านของ หอนาฬิกาเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวไปหาปืนอาร์คกันด้วยนะครับ กับ StatTrak ใหม่ที่บวกมาระเบิด1แม่นยำ2นะ มันจะดีกว่า skin เดิมยังไงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดู มาลองยิงดูด้วย เพราะว่าปืนเนี่ย ปกติปืนเนี่ยเป็น ปืนที่ผมไม่เล่นอยู่แล้ว เวลาผมเจอใน map อย่างเงี้ย เป้ามันค่อนข้างบานเวลายิง แต่ผมจะมาลองเล่นตอนใส่ skin บวกแม่นยำมานะ ลองยิงดูเอา ไป มันจะมีคนโดดก่อนนะ สองตัวด้านหน้า ไม่ปืนระวังมันกลับลงมายิงนะ เขาตกอะไร เล่นกระตุกอะตอนเนี้ย ทำไมมันแหลกๆวะเธอ
เนาะเขาก็เป็นเหมือนกัน
แหลกแบบวิ่งกระตุกแบบแปลกๆพูดไม่ถูกอะแต่กระตุกอะ
ข้างหมดยังอ่ะเหมือนข้างบนมีตัวไหม
หมดละข้างล่าง หาปืนอาร์คด้วยหาปืนอาร์คหาปืนอาร์คภารกิจเราคือหาปืนอาร์คนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปโรงงานกันต่อเลยทุกคน ตอนนี้ผมยังหาอาร์คไม่เจอเลยนะครับ นี่ไงเจอละ โอเคเราได้แล้วครับทุกคน ได้มาละอาร์คนะครับ ไป ลองไปหายิงดู ผมจะลองยิงก่อน 4-5 นัดแรกนี่ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับมันบวกแม่นยำ2มันเนี่ย ยิงดีเลยอะ4-5 นัดแต่ต้องลองยิงลากเฉียงๆอะยิงตรงๆมันอาจจะ ยิงนิ่งๆอาจจะไม่เห็นผลต้องรอยิงตอนคนวิ่งเฉียงๆดูครับ ว่าเป้ามันจะตามตัวดีไหม เฮ้ยตัว แต่ตัวข้างหน้า2ตัวแป๊บนึงนะ ค่อยเล่น ยังไม่เห็นเราเดี๋ยวเพิ่งยิงว่า
ดาวหนึ่ง
ทำมันได้ปะ
ได้ค่ะเหลืออีกตัวเดียว
รอวิ่ง รอเซิ่งคนระยะเฉียงๆนะ ไปกันต่อ พีคนะ มี เหมือนจะมีเลสโซนลงนะน่าจะเดือดอยู่ครับพีคเนี่ย เลสโซนลงไหนย่อมมีตัวอยู่ที่นั่นใช่ไหมอลิส
ใช่แล้วครับ
นู่นบ้านเขียวบ้านเขียวเขียวอัพเกาะ มันก็ยิงดีอยู่นะแต่ทำไมรู้สึกว่ามันเบาจังเลย เธอไม่ต้องหิวละเดี๋ยวนี้เอง ค่อยๆเล่นไปคบไกลๆไว้ไม่ต้องนี้เป็นงานอยู่นะ
เจ็บมัดเดียวแตกเลย
ทำไมรู้สึกว่าปืนมันเบาๆยังไงไม่รู้แปลกๆ
โดนไป กับหมดเลย เธออยู่ตรงที่เขายิงช่วยได้หน่อยนะ
มันดาวหนึ่งอะเธอ ปามัน ของหัว ไปต่อที่บีบมาดีกว่า เหมือนมันก็ผมมองว่ามัน ก็ดีอยู่นะแต่รู้สึกว่ามันก็ยังเบาอยู่ดีอะ ติดหัวนัดละ70นี่ถือว่าไม่แรงนะเบาอยู่นะ แล้วก็ลากเดี๋ยวต้องลองลากเฉียงๆอย่างว่าแหละรอจังหวะตัววิ่งลองยิงลากดู เฮ้ย
ป้อมเหรอตรงไหน
ระวังอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมากลับไปป้อมซ้ายป้อมซ้ายเป็นตรงรถจอดมาเถอะ
อือหือ
เอามันยากอะ คาหรือเปล่า ล็อกหัว ยิงดาวสักตัวนึงสวยเลย
ดาวแล้วไม่ดาว
ดาวปะ
ดาวไม่ดาว ดาวดาวดาวไปดาวละ
โอเคเดี๋ยวขึ้นเธอล็อกไว้
โอเคโอเคเอาละ ชุบกันได้ละ เราระเบิดให้ระวังด้วยเช็คด้วยถ้าจะขึ้น
ตายคู่ตายคู่หมด
หมดแล้วใช่ไหมโอเค นี่ใหม่เข้าเธอไหมใครยิงอ่ะ
เห็นแล้วใช่ใช่ตีใหม่เข้า
อยู่ตรงไหนจะได้อ้อมให้อ๋อเห็นละ อ้าวขับหนีเฉย
โอ้น่าได้11ตรงไอ้ว่าขาวแล้วก็
ไอ้วอขาวเจ็บมากไอ้วอขาวเจ็บ
เจาะได้ไหมเจาะเลยเจาะเลย
ครับจะ
ดาวดาวดาว
ดาวแล้วใช่ไหมไอ้วอขาวเธอ
ดาวดาว อุ้ยเลย
นี่ไงเขาบอกแล้วว่าเช็คขับก่อน เธอเป็นอะไรกับก่อนระเบิดเนี่ย ตลอดเลย
<laughs> เอาไอ้ซ่อมกรอบไปไหม
มีครับ มานี่มีหนึ่งอันพอดี
ไหน เธอตามเข้ามา
เก็บของตอนนี้ก่อน
ได้
แป๊บนึงเธอ
ดูไหนมันยิงอยู่ไหน
มีตัวมีตัวมีตัวเออ
ที่เดิมปะ
ไม่ไม่อยู่บ้านแม่มด
โอเค
ขึ้นมาต้นไม้ละบ้านแม่มด
มาไปต่อกัน เฮ้ยบ้านแม่มดมีตัวอีก
เธอไปชาร์จแล้วนะ
มันจะมีตัวอีกข้างหน้านะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมมีบ้านแม่มดใช่ไหมกี่ตัว
ไม่ไม่มาอยู่ต้นไม้แล้วต่อหน้าเขาเลย
อ๋อต้นไม้นี่
มีอีกเหรอ
ลากหัวรู้สึกว่า ลากได้อยู่นะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันลากยากอะส่วนตัวผมนะ ก็ตัวนี้ด้วยเพื่อนมันแหละมันวิ่งอ้อมมามั้ง ปืนมันโอเคนะแต่รู้สึกว่าลากยากอยู่ โอ้ย ดูดิติดหัวกว่าจะตายได้โอ้ยรู้สึกยากมากเลย แต่โดยรวมๆก็โอเคแหละทุกคน
ทำไมตาไม่ขึ้นหัวอ่ะ
มันขึ้นแต่ว่ามันต้องพยายามอะพยายามมากมากกว่าปกติ เพราะบางปืนมันยิงชิวๆมันก็ขึ้นหัวแล้วไง ไม่น่าเกี่ยวหรอกน่าจะอยู่ที่คนเล่นแหละ บางคนอาจจะยิงเขาอาจจะยิงแป๊บๆเข้าหัวแหละเขาอาจจะไก่เอง ไปกันต่อ รู้สึกว่ายิงลากเฉียงๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยดูดกระสุนนะไม่ค่อยดูดตัวเท่าไหร่นะความรู้สึกผมอะเวลามันวิ่งแบบ วิ่งออกข้างวิ่งเฉียงๆเนี่ยเวลายิงตามอะ
ไปมีตัวขับรถตามเขามาเธอ
ไหน
อยู่แถวหอ
ตรงไหน
แถวหอนาฬิกาขับ ไปแถวนี่นี่นี่นั่น
โอเคละ เจ็บนะ น่าจะโดดลงมาไปฝั่งนู้นละ ขึ้นข้างบนมาละ ขึ้นข้างบนมาแล้วเธอขึ้นข้างบนมาละ
มันโดดลงอ่ะ
ไปไหนนะเห็นมันวิ่งแถวเนี้ย
ใช่ วิ่งขึ้นแล้วมั้ง
ใช่ขึ้นมาตั้งนานแล้ว ลองเก็บเครื่องบินยิงกันอยู่ตอนนี้เลย
ไม่ครับ
นี่จังหวะวิ่งลากนี้ เนี่ยกระสุนไม่ค่อยตามตัวเท่าไหร่เลยขนาดบวกแม่นยำมา2แต่ว่า ก็ยังรู้สึกว่า
รวมๆแล้วเป็นยังไงอ่ะเธอโอเคไหม
มันโอเคกว่าไม่มี skin อยู่แล้วอย่างเพราะมันบวก stat มามันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าเวลามันวิ่งเฉียงๆมาขนาดบวกแม่นยำ2มันก็ ยังไม่ค่อยช่วยอะไรขนาดนั้นอะ ถามว่าดีไหมก็ดีอ่ะมันก็โอเคแหละ แต่ถ้าให้เลือกหยิบปืนอื่นก็คงใช้ปืนอื่นดีกว่าประมาณนั้นแหละ ถ้าเทียบกับปืนเองมันก็ดีแหละแต่ถ้าแบบไปเทียบกับปืนอื่นอ่ะปืนอื่นก็น่าเล่นกว่า ขนาดบวก stat มาปืนอื่นก็ยังน่าเล่นกว่า ข้างหน้า2ตัวเธอ ไป โดยรวมๆก็ดีนะทุกคนเพราะว่ามันมี skin เข้ามาใหม่เหมือนจะเป็น skin แรกด้วยมั้งของปืน AUG นะครับ skin นี้
ใช่
ทำมาน่าจะไม่เคยมีมาก่อนอันนี้เป็นน่าจะเป็น skin แรกเลย ตัวแรก แล้วเหมือนเขาทำมาเขาแก้แม่นยำเหมือนเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าปืนนี้มันปืนแบบยิงเป้ามัน
อยู่บนบ้านเหรอไป
ใช่ ดาวเธอขึ้น โอ้โห โคตรทารุณเลย
เต็นระเบิด
ได้ดีตายระเบิดคู่เลย เพื่อนโดนไอ้นี่มันดึงไอ้นี่ก็โดนระเบิดอีกโอ้ น่าสงสาร ไป เธอตามเข้ามาครับ เหลืออยู่5ตัวสุดท้ายทุกคน โดยรวมๆมันก็โอเคแหละถ้าเทียบกับ skin มันเองนะครับมันก็ดีกว่าอันที่ยังไม่มี skin นะเพราะตอนที่ไม่มี skin ผมรู้สึกว่ามันยิงยากกว่านี้อีกนะ มี skin เข้ามาเหมือนจะโอเคขึ้น แต่ถ้าให้ไปเทียบกับพวก XM8 ที่ผมเล่นอยู่แบบตลอดเนี่ยผมมองว่า XM8 ก็ยัง วาเลตเธอ
ดาวหนึ่งแล้วเธอเฮ้ยไม่ดาวอ่ะ ไอวอลก่อน ดาวหนึ่ง เป็นไงตายไหม
ไม่เจ็บ
ยิงหัวมันเลย มันขึ้นไปข้างบนแล้วไป
เห็นแล้วละ
ต่อไป
ก็
ได้ไหม
ตายก็ยังเคาะหัวโดน
เหลือตัวเดียว
ไป
ตัวสุดท้าย
คือน้ำชาร์จเลย ลองอธิพล เธอมา
อุ้ย
เธออย่าบังเธออย่าบังบังกระสุน โอ้โหลากไปโดนหัวเลยโอเคครับทุกคน ก็ มันก็โอเคนะโดยรวมๆผมว่ามันดีกว่าตอนไม่มี skin เยอะเลยนะครับ ก็ลองไปหาสุ่มมาเล่นได้นะช่วงนี้ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกเลยนะครับเนาะ ลำๆไป โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเนาะสำหรับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ